ในช่วงเวลาที่โรคโควิด สิบเก้า ยังคงระบาด แต่ก็ถึงเวลาที่เด็กๆต้องเปิดเทอม แล้วแบบนี้ทางโรงเรียนควรมีมาตรการป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กันอย่างไร เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกทุกโรงเรียนควรจัดให้มีทีมรับผิดชอบงานด้านโรคโควิด สิบเก้า ขึ้นในโรงเรียน เพื่อประสานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในการติดตามสถานการณ์ของโรค โรงเรียนควรทำการชี้แจงมาตรการต่างๆ และให้ความรู้เรื่องการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แก่ทุกคนในโรงเรียนครับ จัดทำรายชื่อผู้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง เช่น ผู้ที่มีโรคประจำตัว เพื่อการเฝ้าระวังเป็นพิเศษ หากมีนักเรียนขาดเรียนเป็นเวลานาน หรือมีอาการป่วยจำนวนหลายคน ควรมีการตรวจสอบสาเหตุ ถ้าสงสัยว่ามีนักเรียนป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ที่สาธารณสุขในพื้นที่ทันที
Hello?
สำหรับผู้ที่มีอาการคล้ายไข้หวัดให้งดการมาโรงเรียน และควรไปพบแพทย์ พร้อมแนะนำผู้ปกครองให้คอยตรวจดูอาการของบุตรหลาน หากมีอาการคล้ายไข้หวัด ควรหยุดเรียนทันที จัดให้มีจุดคัดกรอง หากพบนักเรียนที่มีอาการคล้ายโรคโควิด สิบเก้า ให้แยกนักเรียนและติดต่อผู้ปกครองให้มารับ
Hello?
รวมถึงควรจัดห้องพยาบาลแยกสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการต้องสงสัย ครูและนักเรียนควรสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับ จัดให้มีจุดล้างมืออย่างเพียงพอ เพื่อให้ครูและนักเรียนล้างมือด้วยน้ำและสบู่ หรือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ควรจัดห้องเรียนและทำกิจกรรมต่างๆ โดยรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล โดยเฉพาะในช่วงที่นักเรียนไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย อย่างเช่น เวลาพักกลางวัน หลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมที่มีการรวมตัวของนักเรียนจำนวนมาก เช่น การรับน้องใหม่ การแข่งกีฬาเป็นต้นครับ ควรเปิดประตูหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทสะดวก ควรทำความสะอาดอุปกรณ์ที่มีผู้สัมผัสจำนวนมาก และทำความสะอาดห้องต่างๆ อย่างน้อยวันละสองครั้ง ด้วยการใช้น้ำละลายผงซักฟอก แอลกอฮอล์ หรือน้ำยาฆ่าเชื้อ ให้ทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ ได้เรียนรู้มาตรการการป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในโรงเรียนกันแล้ว อย่าลืมช่วยกันปฏิบัติตามเพื่อเด็กๆ และคุณครูจะได้เปิดเทอมอย่างปลอดภัย ห่างไกลโรคโควิด สิบเก้า กันนะครับ ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง